สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanon Podcast ครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าต้องจับตากันใกล้ชิดมาก ๆ เลยนะครับ คือสถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง แล้วก็มีสัญญาณที่น่ากังวลออกมาว่า ทางอิสราเอลอาจจะกำลังเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีอิหร่านอีกครั้งหนึ่ง คำถามสำคัญเลยนะครับคือ สิ่งนี้เนี่ยมันจะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางเลยไหม หรือมันเป็นแค่การส่งสัญญาณ แบบว่าข่มขู่กันทางการเมือง แล้วก็ที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มันกระทบกับคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆยังไงบ้าง คือไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะถ้ามันบานปลายจริง ๆ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ต่อราคาน้ำมัน ราคาทองคำอันนี้มาถึงเราแน่นอน วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ ข้อมูลล่าสุดณวันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 เนี่ย เพื่อจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมความตึงเครียดมันกลับมาอีกครั้ง แล้วถ้ามีการโจมตีจริงอะไรจะเกิดขึ้นตามมา แล้วเราควรมองสถานการณ์นี้ยังไงให้มันเป็นกลางที่สุด งั้นเรามาเริ่มที่สถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนเลยนะครับ คือมีรายงานที่น่าสนใจออกมา เจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของอิสราเอลเนี่ยเขากล่าวย้ำเลยนะครับ ถึงท่าทีที่แข็งกร้าวว่าพร้อมโจมตีอิหร่านอีกครั้ง เงื่อนไขก็คือ ถ้าอิหร่านยังเดินหน้าเร่งพัฒนาโครงการนิวเคลียร์หรือว่ามีการโจมตีอิสราเอลผ่านทางพันธมิตรในภูมิภาค คำว่าพร้อมโจมตีอีกครั้งเนี่ยมันฟังดูไม่ใช่แค่คำขู่แล้วนะครับ มันเหมือนเป็นการเตรียมการจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วไอ้ท่าทีที่ว่าพร้อมเนี่ยมันก็สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์หลายคนมองนะคะว่าจริง ๆ แล้วการปะทะรุนแรงเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของเวลามากกว่า คือตราบใดที่ยังไม่มีใครยอมถอย อิหร่านก็ยังเดินหน้าเรื่องนิวเคลียร์ อิหร่านก็ยังตอบโต้การโจมตีจากกลุ่มพันธมิตรของอิหร่านอยู่เรื่อยๆ คือความเสี่ยงมันก็สะสมสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนรอจังหวะ หรือรอให้อีกฝ่ายพลาดอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ แล้วก็มีข้อมูลเสริมมาอีกนะครับว่า ถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดๆ ว่ากำลังจะมีปฏิบัติการใหญ่แบบโจมตีตุ้มต้ามในเร็ววันนี้ แต่บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้ว จากแค่ตึงเครียด มันกลายเป็นพร้อมใช้กำลัง มีรายงานนะครับว่าอิหร่านเองก็เสริมกำลังป้องกันภัยทางอากาศในจุดยุทธศาสตร์สำคัญหลายแห่งเลย แล้วก็มีข่าวที่ยังไม่ยืนยันนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายอาวุธบางอย่างด้วย คือภาพรวมมันบอกว่าทั้งสองฝ่ายต่างเตรียมพร้อมรับมือเต็มที่แล้ว
แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นนะคะ ดูเหมือนว่าความขัดแย้งเนี้ย มันกำลังจะแบบว่าขยายวงออกไปนอกคู่ขัดแย้งหลักแล้วด้วยซ้ำล่าสุดสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยออกมาประณามเหตุการณ์โจมตีในเลบานอน ซึ่งหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับปฏิบัติการของอิสราเอล คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีความตึงเครียดแถวแถวชายแดนอิสราเอลเลบานอนนะคะ ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งก็เป็นกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนที่อิหร่านสนับสนุนอยู่ อันนี้เป็นสัญญาณเลยนะคะว่าไฟมันกำลังลามข้ามพรมแดน แล้วมันก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคไปเลย ถ้าอิสราเอลโจมตีอิหร่านจริง ๆ ขึ้นมาเนี่ย อิหร่านอาจจะไม่ได้ตอบโต้คนเดียวแน่ ๆ ค่ะ พันธมิตรอย่างฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน หรือกลุ่มอื่น ๆ ในซีเรียในเยเมน อาจจะเข้ามาร่วมด้วย
ฟังดูน่ากังวลมากครับ แล้วผลกระทบแรก ๆ ที่เราเห็นแล้วในตลาดก็คือเรื่องราคาพลังงานใช่ไหมครับ โดยเฉพาะราคาน้ำมันที่เริ่มขยับขยับขึ้นแล้วจากความกังวลตรงนี้ ทีนี้เราลองมาดูเหตุผลเบื้องหลังกันบ้างทำไมสถานการณ์มันถึงกลับมาร้อนแรงอีกครั้งในช่วงเวลานี้ คือมันมีหลายปัจจัยนะครับ แต่ถ้าเอาหัวใจหลักจริง ๆ เลยเนี่ยก็คือเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านยังคงเดินหน้าพัฒนาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้อิสราเอลมองว่านี่คือภัยคุกคามอันดับหนึ่งที่ยอมรับไม่ได้เลย และต้องหยุดให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป อิสราเอลก็ส่งสัญญาณชัดมาตลอดว่า พร้อมจะใช้กำลังถ้าอิหร่านเข้าใกล้การมีอาวุธนิวเคลียร์มากไป
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นหลักเลย แล้วก็มีอีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามตัวแทนหรือ proxy war นะคะ คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้ปะทะกันตรงๆเสมอไป แต่ใช้กลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในภูมิภาคเป็นเครื่องมือ อย่างกลุ่มฮิสบอลลอห์ในเลบานอน หรือกลุ่มอื่นๆ ในซีเรียในเยเมน การโจมตีตอบโต้กันผ่านกลุ่มเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ลุกลามข้ามพรมแดน อย่างเหตุการณ์ในเลบานอนที่ EU ออกมาประณามนั่นแหละค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความขัดแย้งมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ 2 ประเทศ พอมันกระทบประเทศเพื่อนบ้าน ความเสี่ยงที่สถานการณ์จะบานปลายมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ครับ มีอีกปัจจัยหนึ่งที่บางทีคนอาจจะมองข้ามไปแต่ผมว่าสำคัญเหมือนกัน ก็คือเรื่องภาพลักษณ์และก็การเมืองภายในประเทศของทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือผู้นำทั้งในอิสราเอลและอิหร่านเนี่ยต่างก็มีแรงกดดันจากภายในประเทศ ต้องการแสดงความเข้มแข็ง ไม่ยอมอ่อนข้อให้ศัตรู บางทีการตัดสินใจใช้ปฏิบัติการทางทหาร ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการสร้างคะแนนนิยม หรือส่งสัญญาณความแข็งกร้าวยังประชาชน และก็คู่แข่งทางการเมืองด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือบทบาทของมหาอำนาจโลก ตะวันออกกลางนี่มันไม่ใช่เวทีของแค่สองประเทศนะคะ เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ อย่างสหรัฐอเมริกาก็เป็นพันธมิตรหลักที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ ขณะที่รัสเซียกับจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่าน การที่มหาอำนาจเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันทำให้การหาทางออกทางทูตยากขึ้นไปอีก และบางครั้งความขัดแย้งในภูมิภาค มันก็อาจจะถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ใหญ่กว่า เพื่อผลประโยชน์ของมหาอำนาจเองด้วยซ้ำไปค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือปัญหานิวเคลียร์ก็ยังอยู่ การกระทบกระทั่งผ่านตัวแทนก็มีเรื่อยๆ แรงกดดันภายในก็เยอะ แถมยังมีมหาอำนาจมาเอี่ยวอีก ปัจจัยพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ อย่างแรงกดดันทางการเมืองภายในเนี่ยอาจจะทำให้ผู้นำอิสราเอลตัดสินใจใช้ประเด็นนิวเคลียร์เป็นเหตุผล ในการแสดงท่าทีแข็งกร้าว ถึงแม้ว่ามหาอำนาจบางส่วนอาจจะยังไม่ได้เห็นด้วยเต็มที่ก็ตาม คือทั้งหมดนี้มันทำให้นักวิเคราะห์มองว่า การปะทะกันมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย คราวนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนคงอยากรู้ที่สุด ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมีข่าวออกมาจริง ๆ ว่าอิสราเอลตัดสินใจโจมตีอิหร่านแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นตามมา อันนี้ต้องย้ำก่อนเลยนะครับว่า อิหร่านนี่ไม่ใช่ประเทศเล็ก ๆ นะครับ เขามีศักยภาพทางทหารที่ประมาทไม่ได้เลย
แน่นอนค่ะ ผลกระทบแรกที่เราคาดการณ์ได้เลยก็คือ การตอบโต้อย่างรุนแรงจากอิหร่าน อิหร่านนี่คลังแสงขีปนาวุธเยอะมากนะคะ ทั้งพิสัยใกล้ พิสัยกลาง แล้วก็อาจจะมีพิสัยไกลด้วย ถ้าถูกโจมตีเนี่ยอิหร่านมีความสามารถที่จะยิงตอบโต้กลับได้อย่างรวดเร็ว เป้าหมายก็อาจจะเป็นฐานทัพในอิสราเอล เมืองสำคัญ หรือแม้กระทั่งเป้าหมายของสหรัฐที่อยู่ในภูมิภาคนั้นเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการโจมตีขึ้นจริง มันคงไม่ใช่แค่ยิงกันตูมเดียวแล้วจบ แต่น่าจะเป็นการแลกหมัดกันไปมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รุนแรงด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วผลกระทบข้อต่อมาที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือ อิหร่านอาจจะไม่ได้สู้คนเดียวนี่สิครับ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ อิหร่านมีเครือข่ายพันธมิตร แล้วก็กลุ่มตัวแทนที่แข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน แล้วก็กลุ่มอื่น ๆ ในซีเรียในเยเมน ถ้าอิหร่านถูกโจมตี มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ที่จะมีการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลจากหลายทิศทางพร้อม ๆ กัน ลองนึกภาพดูนะครับ โดนโจมตีจากหลาย ๆ แนวรบพร้อม ๆ กัน มันจะสร้างความยากลำบากในการป้องกัน ในการรับมือให้กับอิสราเอลมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่ความเป็นไปได้ข้อที่ 3 เลย คือสงครามมันอาจจะไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่ 2 ประเทศ แต่จะขยายตัวกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค ถ้าพันธมิตรของอิหร่านเข้าร่วมโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ สถานการณ์มันจะลุกลามบานปลาย ดึงประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเข้ามาสนับสนุน ปิดน่านฟ้า หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมรบโดยตรง มันจะกลายเป็นความโกลาหลครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางเลยค่ะ
ครับ ผลกระทบข้อถัดมา อันนี้จะส่งผลถึงพวกเราเร็วที่สุด ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ความปั่นป่วนในตลาดโลก โดยเฉพาะราคาน้ำมันครับ ตะวันออกกลางนี่คือเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานโลกเลยนะครับ แค่มีความตึงเครียด ราคาน้ำมันก็แกว่งแล้ว ถ้าเกิดการโจมตีจริง ๆ เนี่ย คาดการณ์ได้เลยว่าราคาน้ำมันจะพุ่งพรวดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วพอน้ำมันแพง มันก็กระทบเป็นลูกโซ่เลยครับ ต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้น ค่าขนส่ง ค่าการผลิต สุดท้ายก็มาลงที่ราคาสินค้าที่เราซื้อกินซื้อใช้ แพงขึ้นหมด กระทบค่าครองชีพเราโดยตรง แล้วไม่ใช่แค่น้ำมันนะครับ ทองคำก็เหมือนกัน ในภาวะสงครามหรือความไม่แน่นอนสูงๆเนี่ย คนมักจะหนีเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งทองคำก็เป็นตัวเลือกแรก ๆ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากผลกระทบโดยตรงต่อราคาสินค้าแล้วนะคะ ยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในภาพรวมด้วย การหยุดชะงักของอุปทานพลังงาน หรือความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการค้า การผลิต การลงทุนทั่วโลกเลย ถ้าสงครามมันยืดเยื้อนะคะ อาจจะนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ซึ่งก็หมายถึงการจ้างงานที่ลดลง ธุรกิจซบเซา มันกระทบเป็นวงกว้างมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างความไม่แน่นอนในตลาดการเงิน ตลาดหุ้นเนี่ยมักจะผันผวนอย่างหนักเลยเวลาที่มีข่าวสงคราม นักลงทุนอาจจะเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็มีผลกระทบต่อการเดินทางระหว่างประเทศด้วย ถ้าน่านฟ้าในภูมิภาคถูกปิด หรือว่ามีความเสี่ยงสูง ก็อาจจะทำให้เที่ยวบินต้องล่าช้า ยกเลิกหรือมีราคาแพงขึ้นไปอีก
อือหือ สรุปผลกระทบแบบเห็นภาพชัดๆเลยนะครับ น้ำมันแพงก็เท่ากับของแพง ทองขึ้นก็อาจจะทำให้เงินทุนไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัย ตลาดการเงินก็ผันผวน เศรษฐกิจโดยรวมก็ชะลอตัว ทั้งหมดนี้คือเรื่องปากท้อง เรื่องค่าครองชีพของเราโดยตรงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศไกลๆตัวแล้ว เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมสถานการณ์ล่าสุด แล้วก็ผลกระทบที่น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าเกิดการโจมตีขึ้นจริงแล้วเนี่ย ลองมาพิจารณาสถานการณ์นี้จากมุมมองที่เป็นกลางกันอีกสักหน่อยดีไหมครับ ว่าเราควรจะตีความสัญญาณต่างๆ ที่ออกมาตอนนี้ยังไงดี อย่างแรกเลยที่ต้องย้ำนะครับ คือณวันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 เนี่ย ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันได้จริง ๆ จัง ๆ ว่าอิสราเอลกำลังจะลงมือโจมตีอิหร่านในทันทีคำว่าพร้อมที่เราได้ยินกันเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณเตือน แล้วก็เป็นการแสดงศักยภาพมากกว่านะครับ มากกว่าจะเป็นการประกาศสงครามจริง ๆ จัง ๆ ดังนั้นคำถามที่ว่าสงครามเต็มรูปแบบจะเกิดพรุ่งนี้เลยไหมคำตอบก็คือยังไม่มีใครบอกได้ชัดเจนขนาดนั้น
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เหตุผลที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องของเวลาเนี่ยก็มีน้ำหนักเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยคือประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่มันยาวนาน แล้วก็ไม่มีฝ่ายไหนยอมอ่อนข้อให้กันจริง ๆ การปะทะกันในระดับต่ำๆหรือที่เรียกว่าสงครามเงียบเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างที่สองคือมีการคาดการณ์ว่าถ้าอิสราเอลตัดสินใจโจมตีครั้งหน้าเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าเดิม คืออาจจะมุ่งเป้าไปที่ศูนย์กลางโครงการนิวเคลียร์หรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของอิหร่านโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่การโจมตีตัวแทนเหมือนที่ผ่านมา แล้วก็อย่างที่ 3 คือปัจจัยการเมืองภายใน ที่อาจจะกดดันให้ผู้นำต้องเลือกใช้แนวทางที่แข็งกร้าวเพื่อรักษาฐานอำนาจของตัวเองเอาไว้ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งการตัดสินใจเปิดฉากโจมตีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อิสราเอลเองก็ต้องประเมินผลกระทบจากการตอบโต้อย่างรอบคอบมากๆ ทั้งจากอิหร่านโดยตรง แล้วก็จากเครือข่ายพันธมิตร ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่ออิสราเอลได้เหมือนกัน
นอกจากนี้ท่าทีของสหรัฐในปัจจุบัน ก็ยังดูเหมือนจะเน้นเรื่องการทูต การยับยั้งชั่งใจ มากกว่าที่จะสนับสนุนให้เปิดฉากโจมตีเต็มที่ แล้วก็การเผชิญหน้ากับอิหร่าน ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ มีศักยภาพทางทหารสูง มันก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และก็มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยครับ
ถ้าให้สรุปอย่างเป็นกลางที่สุดในตอนนี้นะคะก็คือสถานการณ์มันอยู่ในภาวะตึงเครียดระดับสูงมากๆ อิสราเอลส่งสัญญาณความพร้อมชัดเจน อิหร่านก็เตรียมรับมือ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการปะทะระลอกใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม แต่ยังไม่มีใครสามารถระบุช่วงเวลาที่แน่ชัดได้ สิ่งที่ควรทำตอนนี้คือจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่ก็ไม่ควรตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะคะ ความขัดแย้งมันกำลังก่อตัว แล้วถ้าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นมันก็อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ มากกว่าที่ต้องรอกันเป็นปีๆค่ะ
ครับผม มาถึงคำถามสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญต่อพวกเราทุกคน และทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนไทย หรือคนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆยังไง ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย มันส่งผลกระทบถึงชีวิตประจำวัน ถึงกระเป๋าเงินของเราโดยตรงเลย ผลกระทบแรกที่ชัดเจนเร็วที่สุดเลยก็คือ ราคาน้ำมันครับ ถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงในตะวันออกกลาง ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งแน่นอน พอน้ำมันแพง ค่าขนส่งแพง สุดท้ายก็ดันให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ แพงขึ้น กระทบค่าครองชีพเราเต็มๆ ตามมาติดๆก็คือราคาทองคำที่มักจะปรับตัวสูงขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลต่อค่าเงินต่อการลงทุนได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ นอกจากผลกระทบโดยตรงต่อราคาสินค้าแล้วนะคะ ยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในภาพรวมด้วย อย่างที่บอกไปคือการหยุดชะงักของอุปทานพลังงาน หรือความไม่แน่นอนที่สูงขึ้น มันจะกระทบการค้า การผลิต การลงทุนทั่วโลกเลย ถ้าสงครามยืดเยื้อนะคะ อาจจะนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ซึ่งก็หมายถึงการจ้างงานที่ลดลง ธุรกิจซบเซา กระทบเป็นวงกว้างไปหมดเลยค่ะ ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีก อย่างเช่น ความไม่แน่นอนในตลาดการเงิน ตลาดหุ้นมักจะผันผลหนักเลยเมื่อมีข่าวสงคราม นักลงทุนอาจจะเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็อาจจะกระทบการเดินทางระหว่างประเทศด้วย ถ้าน่านฟ้าแถวนั้นถูกปิด หรือมีความเสี่ยงสูง เที่ยวบินก็อาจจะต้องล่าช้า ยกเลิก หรือตั๋วแพงขึ้น
ครับ สรุปผลกระทบแบบเห็นภาพชัดๆอีกทีนะครับ น้ำมันแพงก็แปลว่าของแพงขึ้น ทองขึ้นก็อาจจะทำให้เงินทุนไหลไปทางอื่น ตลาดการเงินก็ผันผวน เศรษฐกิจโดยรวมก็อาจจะชะลอตัว ทั้งหมดนี้คือเรื่องปากท้อง เรื่องค่าครองชีพของเราโดยตรงจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศไกลๆเลย เอาละครับ สรุปภาพรวมทั้งหมดของวันนี้กันอีกครั้งนะครับ สถานการณ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ยังอยู่ในภาวะที่ต้องเฝ้าระวังขั้นสูงสุดเลย ถึงแม้จะยังไม่เกิดสงครามเต็มรูปแบบ แต่สัญญาณความพร้อมจากฝั่งอิสราเอลนี่ชัดเจนมาก อิหร่านเองก็เตรียมรับมือเต็มที่ ความขัดแย้งก็มีแนวโน้มที่จะขยายวงออกไป แล้วนักวิเคราะห์ก็มองว่าการปะทะกันอาจจะเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นเอง ที่สำคัญที่สุดคือผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมัน ค่าครองชีพ การติดตามข่าวสารอย่างมีสติทำความเข้าใจสถานการณ์ตามความเป็นจริง ไม่ตื่นตระหนก อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆในเวลานี้ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังลองคิดตามกันดูนะครับ ว่าเรื่องราวนี้มันจะดำเนินต่อไปยังไง จะมีทางออกทางการทูตไหม หรือว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรง แล้วถ้ามันจะเกิด มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันใกล้กว่าที่เราคาดคิดหรือเปล่า วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมติดตามการพูดคุยของเรานะครับ และหากมีมุมมองใดๆก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง ChanonPodcast เพื่อไม่พลาดเนื้อหาการพูดคุยเจาะลึกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ